สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับ Roblox Map Anime Ranger X นะครับ วันนี้จะมาสอน AFK Farm Level ฟาร์มเพชร ฟาร์มทอง ฟาร์มของ อัปเกรด Level แล้วก็ฟาร์มของ Evo ตัวละครได้ด้วยนะครับ แทบจะฟาร์มได้ทุกอย่างเลยเนาะอ่ะอันนี้ก็จะเป็นวิธีที่โคตรจะง่ายนะครับ แค่กด สอง ปุ่มเท่านั้นนะครับอ่ะก็ใช้ได้ทั้งในคอมแล้วก็ในโทรศัพท์ด้วยนี่จริงๆ คลิปนี้จะลงตั้งแต่เช้าแต่ว่าเพิ่งว่างมาอัดขออภัยด้วยนะครับเอออันนี้เราลอง AFK ไปแล้วตั้งแต่เมื่อคืนนะครับ ของที่เราได้ก็แน่นๆเลยนะครับอ่ะพวกนี้เนาะวิธีการฟาร์มเพชรนะครับ เราจะต้องเล่นใน Story Nightmare อ่ะนี่เราสามารถฟาร์มได้ทุกด่านเลยนะครับ ไม่ใช่แค่ด่านสุดท้ายเนาะแต่ในด่านสุดท้ายเนี่ยเราจะได้เพชรเยอะมากๆนะครับ จะต้องเป็น chapter สิบด้วย chapter สิบของด่านสามารถฟาร์มเป็นในส่วนของเพชรได้ทั้งหมดเลยนั่นเองเนาะอ่ะในด่านสุดท้ายเนี่ยขั้นต่ำที่ได้น่าจะอยู่ที่ประมาณ แปดถึงเก้า เพชรนะครับ ส่วนสูงสุดน่าจะ สิบห้า ไม่ก็ สิบสอง ไม่ก็ สิบเอ็ด นะครับ อันนี้จากที่ลองฟาร์มมาก็คือได้สูงสุดอยู่ที่ สิบเอ็ด เนาะยังไม่เคยได้เลยไป สิบสอง นะครับ ส่วนใครที่ได้เกินกว่านั้นก็คอมเมนต์ได้เนาะว่าเอ้ยพี่ครับอ่าโหมดนี้มันได้เยอะกว่านี้นะครับอ๋อเนาะแล้วก็ตัวละครที่แนะนำนะครับ ก็จะเป็นตัวละครวิ่ง หนึ่ง ตัวนะครับ แล้วก็นอกนั้นก็เป็นตัว damage ก็ได้นะครับไอตัวละครวิ่งของเราเนี่ยมีสัก สอง ตัวก็ดีเนาะส่วนตัวใช้เป็นเจ้าโอคารุนตัวนี้นะครับแล้วก็เราลองดูดูตัวละครได้ว่าตัวไหนวิ่งเร็วนะครับ ก็เอาเมาส์ไปชี้แบบนี้นะครับ แล้วก็กดคลิกซ้ายตัวนี้เนาะมาที่เอ่อเดี๋ยวนะมันต้องดูที่ detail ออกด้วยตัวนี้นะครับเห็นปะนี่เราก็เลื่อนมาดูนะครับว่านี่มันจะมี speed สองจุดสอง ตัวนี้จริงๆเราดูหน้านี้ก็ได้ปะเนี่ยหน้านี้ก็ได้นะครับเนี่ยอ่ะอย่างโซนิกนี่ก็จะเป็นตัววิ่งเร็วนะครับวอคารุนวิ่ง ห้าจุดสอง เนาะนี่ก็จะมีตัววิ่งเร็วแบบนี้นะครับเออเมื่อกี้ไม่ต้องดู detail all โทษทีนะครับแหมตอนแรกมันนึกว่ามันดู stat ของตัวละครเนาะลืมไปนะครับเราติดแนว Tower Defense เยอะเกินไปเนาะโทษทีนะครับอ่ะนี่เราสามารถเอาเมาส์ชี้ดูได้เนาะว่าตัวไหนตัววิ่งบ้างเนาะอ่ะในที่นี้เรามีเป็นในส่วนของโอคารุนที่วิ่งเร็วสุดนะครับเท่าที่เท่าที่จะมีได้เนาะอ่ะนี่อ่ะแต่ถ้าใครเอาไปเพิ่มก็โซนิกกับเจ้าคิรัวก็ได้ส่วนตัว rare นะครับก็นี่นารูโตะนะครับวิ่งโคตรไวนะแต่ข้อเสียคือมันโดนแปะเดียวก็ตายแล้วนะครับแต่ว่าเราสามารถขัดในส่วนของมอนฝั่งนู้นได้ที่จะทำให้มันวิ่งช้าลงนั่นเองอ่ะก็นี่จะเป็นตัวละครที่แนะนำนะครับส่วนตัวละครที่จำเป็นต้องเอาไปด้วยในโหมด Nightmare นะครับก็จะเป็นตัวแบกของเราเนาะจริงๆเราใช้ mythic สักตัวสองตัวก็ได้นะครับอ่ะแต่ก็ส่วนตัวคิดว่าถ้ามีเยอะก็ยัดไปได้เลยนั่นเองอ่ะก็เดี๋ยวเราจะเอาเป็นเจ้าทันจิโร่ออกแล้วกันนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วอันนี้เราเอารอไปอีโวเนาะแล้วก็เอานารูโตะไปสักตัวนึงนะครับตัวไหนก็ได้เนาะเอาเป็นตัวนี้แล้วกันนะครับเราสามารถไปปั้น stat ได้ด้วยนะครับทำให้มันวิ่งเร็วขึ้นเพื่อที่จะทำให้เกมเล่นง่ายขึ้นจบเร็วขึ้นด้วยนั่นเองเนาะเพราะว่าในเกมนี้มันก็จะคล้ายๆกับ Line Ranger เลยส่วนใครที่ไม่เคยเล่นจะอธิบายภาพคร่าวๆให้ฟังก็คือในด่านนะครับมันจะมีเป็นในส่วนของความวิ่งไวนะครับไม่ใช่มอนวิ่งไวสิไม่ใช่ความวิ่งไวมอนวิ่งไวนะครับทำให้ unit ของเราเนี่ยอาจจะติดขัดในส่วนของการ ระยะเวลาที่วิ่งไปนะครับ เราจะต้องเคลียร์มอนก่อนที่จะวิ่งไปด้วยนั่นเองเนาะ เพราะแล้วถ้าเรามีตัวที่วิ่งเร็วมากๆนะครับ แล้วก็เอาไปขัดมอนไม่ให้มันวิ่งมาก่อนที่ unit เราจะวิ่งไปเนี่ยจะทำให้เราจบเกมได้เร็วมากขึ้นนั่นเอง หรือว่าอัดหน้าบ้านประมาณนั้นนะครับ ส่วนเรื่องเลือดของตัวที่เราจะเอาไปแบกก็ไม่จำเป็นต้องสูงมากนะครับ เพราะว่าเราเอาไปวิ่งขัดเนาะ เออไอตัววิ่งขัดไอตัวนั้นไม่จำเป็นต้องเป็นตัวหายากนะครับ อ่ะ เราเห็นว่าเราใช้นารูโตะก็ได้นะครับ เฮ้ย โอ้โฮ อันนี้เราน่าจะดวงซวยนะ เออ ขอสัก A ก็ยังดีนะครับ นี่ เราจะให้ดูนะครับว่าเป็นยังไงเนาะ อ่ะ ก็เข้าไปได้เลยนะครับ อ่ะ ก็อย่างที่บอกไปว่าเราสามารถใช้โหมดอื่นได้นะครับ แล้วก็ใครถามว่า เฮ้ย พี่ครับผมฟาร์มโหมดไหนดี ตัวละครไม่เก่ง Green Planet เลยนะครับ น่าจะตอบโจทย์ที่สุด เพราะว่าด่านสั้นนะครับ เล่นง่ายแล้วก็ไม่ยากขนาดนั้น บอกว่าเราสามารถเอาของ Evo เจ้า เอ่อ เจ้า เอ่อ โบลี่นะครับ เอ๊ะ เกือบลืมชื่อแล้ว แล้วก็จะมีเป็นของ Evo Goku ด้วยนั่นเอง อ่ะ ในที่นี้อย่างที่บอกไปว่าของถ้าเป็นฟาร์มเพชรเนี่ยจะต้องเป็น chapter สิบ เนาะ แต่ถ้าใครจะฟาร์มของ Evo ก็มาที่โหมด Evo ตัวนี้นะครับ วิ่งมาดูตรงคราฟเนาะ เอ่อ โกคูใช้อะไรลืมแล้วนะครับ อ่ะ ก็ดู ดูกันเองแล้วกันเนาะ อ่ะ นี่นะครับ ปึ๊บ อ่ะ ใช้เจ้า Golden Cow ตัวนี้นะครับ เมฆทองนะ เออ นี่นะครับ เหมือน เหมือนขนุน เอ๊ย เหมือนทุเรียนเลยนะครับ เห็นเปล่า มันก็จะมีเป็นนี่ เราสามารถกดดูได้ว่ามันอยู่ด่านไหนนะครับ อันนี้จะเป็นด่าน เก้า เนาะ อ่ะ อันนี้เป็นด่าน แปด นะครับ อ่า อันนี้ Legend Stage นะครับ นี่ด่าน สิบ ก็คือเจ้าตัวนี้นั่นเองเนาะ อ่า นี่เราก็ลงไปนะครับ วิธีการลงก็ง่ายๆเลยคือกด Play มานะฮะ อันนี้ไม่ต้องตั้ง ไอ พี นะ ต้องเข้าไปตั้งในเกมนะครับ เราเป็นเล่นด่านท้ายแล้วกันเนาะ ปึ๊บ แบบนี้นะครับ กด Start ไปได้เลย โปรแกรมที่เราใช้คือ TinyTask นะครับ Auto Clicker ก็ได้เนาะ ส่วนใครใช้ใน UgPhone นะครับ แนะนำให้ใช้เป็นพวก Auto Clicker ซะมากกว่านะครับ ไม่ว่าจะเป็น โอ พี Auto Click นะครับ หรือว่า Auto Click ที่เราใช้กันประจำนั่นเองเนาะ อ่า ใช้ Target เดี่ยวก็ได้นะครับ หรือ Target คู่ก็ได้ ถ้าเป็นในโทรศัพท์นะครับ เราจะต้องจำเป็น เราจำเป็นจะต้องกด เอ่อ ตัวโหวตตัวนี้ด้วย ถ้าลงใน Challenge เออ ไม่ใช่ถ้าถ้าในโทรศัพท์สิ ถ้าเป็นในคอมหรือว่าในโหมด Challenge นะครับ ไม่ว่าจะในคอมหรือโทรศัพท์นะ เออ พูดเริ่มพูดไม่รู้แล้ว ขออภัยด้วยนะครับ เราจำเป็นต้องต้องกดโหวตตัวนี้ด้วย เพราะว่าไม่งั้นเกมจะไม่เริ่ม ถ้า Challenge เปลี่ยนนะครับ อันนี้บอกไว้ก่อนเนาะ ส่วนในโทรศัพท์เนี่ย เราไม่จำเป็นต้องกดโหวตตัวนี้ก็ได้นะครับ ถ้าเราเล่นด่านเดิมนะ เราก็กด Replay ได้เลยนั่นเอง แค่นี้นะครับ นี่ อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูนะ เห็นเปล่า เนี่ย นารูโตะวิ่งมาเร็วมากนะครับ มาขัดมอน อ่ะ นี่ มันก็จะมีจังหวะที่ทำให้มอนวิ่งช้านิดนึงเนาะ อ่ะ ทีนี้ unit เราก็จะเคลียร์ได้เร็วมากขึ้นนะครับ แต่ถ้าเราไม่เอามาตัวมันก็จะวิ่งช้า แล้วก็เคลียร์ช้านั่นเอง อ่ะ ส่วนตัวเนี่ยทำด่านนี้ได้อยู่ที่ประมาณ เอ่อ ห้าสิบเอ็ด วินะ ไม่รู้ว่าด่านนี้ ไอ้ตอนรอบนี้จะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวรอดูเนาะ ไอ้เจ้าโซนิกเนี่ยตีแรงมากนะครับ สี่พันแปดร้อย นะ ถ้าใครไม่มีมอนหลบหรือว่าตัวละครไม่เก่งก็อาจจะไม่ไหวก็ได้นะครับ จากที่ลองดูตัว Legend ไม่ไหว <laughs> อันนี้บอกตรงเลยจากที่ลองดูตัว Legend ไม่ไหวนะครับ ระยะโจมตีของมอนด่านนี้ไม่ได้ยาวขนาดนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นก็ถ้าเราใช้ตัวที่มันตียาวๆแบบนี้มันก็จะเล่นง่ายเห็นปะ นี่เห็นปะ โอ้ อันนี้ได้สิบสองเพชรเลยนะครับ ปกติได้แค่สิบเอ็ดเนาะ อ่ะก็แปลว่าน่าจะได้เยอะมากเห็นไหมจบแค่ สี่สิบหก วินาทีเท่านั้นนะครับแปลว่าใน หนึ่ง ชั่วโมงเนี่ยขั้นต่ำเพชรที่เราจะได้แล้วนั่นก็คือ เจ็ดร้อย นะครับ เจ็ดร้อย เพชรแล้วนะถือว่าเยอะมากๆนะครับส่วนตัวนะแต่ไม่รู้ว่าคนอื่นคิดว่าเยอะหรือน้อยนะครับอ่าชั่วโมงนึงได้ เจ็ดร้อย เพชรนะครับอ่าถ้านับเป็น ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก็เอา เจ็ด ไปคูณ ยี่สิบสี่ ได้เลยนะครับเนาะนี่ก็คือเพชรที่เราจะได้อ่าประมาณนี้นะครับของที่เราจะได้แถมคือเลเวลตัวละครนะครับบวกกับโกด้วยนี่อ่ะถามว่าเลเวลตัวละครสำคัญยังไงเราจะสามารถมารับในส่วนของ Milestone ได้นี่อ่ะนี่เดี๋ยวพามาดูนะครับก็เออลืมตั้ง AFK ดูหลังจากที่เราเล่นจบแล้วเราก็แค่ตั้งปุ่ม next replay นะครับส่วน Tiny Task ตั้งค่ายังไงนะครับตั้งท่าที่ continuous playback ตัวนี้เลยนะครับแล้วก็ play speed เนี่ยเราสามารถคูณร้อยคูณสิบคูณพันก็ได้เลยนะครับถ้าคอมเราไหวนะเออระวังมันค้างด้วยนะครับในส่วนของตรงนี้แล้วก็ตอนนี้ตัวเกมเขายังแอบมี shutdown อยู่ก็ระวังไว้ด้วยเพราะว่าเมื่อคืนโดนไปนะครับแม่ปล่อยไปตั้งนานแม่ง shutdown นะครับนี่เราจะได้มาของตรงนี้นะครับเห็นปะเดี๋ยวก็จะมีพวก Curse Finger นะครับอ่ะแล้วก็พวกนี้นะครับอ่ะ Perfect Stat Key อ่าขวาน up level นะครับไอ้ขวานน่าจะเป็น relic นะแล้วก็เป็นเพชรด้วยนะครับมีทองด้วยนะครับส่วนเลเวลสูงสุดเนี่ยอยู่ที่เลเวลร้อยได้ reroll ด้วยนะอันนี้เผื่อใครไม่รู้นะครับนี่ได้ไอ้เจ้านี่ก็น่าจะเป็น relic ระดับ mythic นะครับเกียร์สิไม่ใช่ relic นะครับส่วนเกียร์มีความสามารถยังไงนะครับอันนี้เดี๋ยวพาไปดูเนาะวิธีการใส่กดที่ Detail All ของตัวละครแล้วก็นี่เลยนะครับเห็นปะก็จะมีบอกว่า speed คูณสิบสามนะครับ skill resistance นะครับหรือว่าค่าต้าน skill เนี่ยอยู่ที่สิบสองเนาะราคาลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ บอกเลยว่าเยอะมากนะครับโอเคประมาณนี้การนี้จะเป็นวิธีการ AFK อย่างที่บอกไปหาตัววิ่งมาสักตัวเนาะอ่ะเดี๋ยวเราลองไปด่านอื่นกันบ้างนะครับว่ามันจะจบเร็วขึ้นไหมนะครับอ่ะนี่ด่านสั้นอันนี้น่าจะสั้นสุดนะไม่แน่ใจว่าไอ้เจ้าวิเลจตัวนี้จะสั้นกว่าหรือเปล่าด่านวันพีชนะแต่ส่วนตัวคิดว่าเอาด่านที่มันเป็นด่านสองดีกว่านะครับมันได้ขั้นต่ำอยู่ที่น่าจะสามเพชรหรือสี่เพชรนั่นแหละแล้วก็ได้เยอะสุดห้าเพชรนะครับด่านท้ายสูงสุดส่วนตัวเดาว่าน่าจะสิบห้าเพชรหรือเปล่านะครับแต่ก็ไม่แน่เนาะเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับแต่เมื่อกี้เราได้สิบสองเลยนะอ่าอยู่ที่สี่สิบหกวินะบอกเลยว่าจบเร็วมากนะครับนี่เนาะอ่าอย่างที่บอกไปว่าถ้าเป็นในโทรศัพท์ให้ตั้ง target ไว้ตรงโหวตตัวนี้เนาะอ่าแล้วก็ปุ่ม record นะครับนี่มันจะมีให้เราเปลี่ยนนะครับเนี่ยป่ะ record hotkey ตัวนี้นะครับเราก็แค่เปลี่ยนให้มันเป็น เอฟ แปด หรือว่าเป็นเอ่อ Control Shift Alternate R ก็ได้นะครับอันนี้แล้วแต่เราเนาะส่วนเอ่อ Shift P เนี่ยมันจะเป็นโหมดเอ่ออันนี้ไม่รู้ว่าทุกคนกดได้ไหมแต่น่าจะได้ทุกคนนะก็คือโหมดกล้องหัวลอยแบบนี้นั่นเองเนาะอ่าเพราะฉะนั้นก็ลองดูว่าเราควรกดปุ่มไหนนะครับนี่เห็นป่ะได้สี่เพชรนะครับเดี๋ยวดูว่าจบกี่วิเนาะปึ๊บปึ๊บอ่ะจบยี่สิบหกวินะครับยี่สิบห้า ยี่สิบหกวิประมาณนี้เนาะแล้วก็ด่านท้ายน่าจะดีสุดแต่ถ้าไม่ไหวก็ถอยมาก็ได้นะครับนี่ระดับ Nightmare เนาะนี่หลังจากที่เราจบแล้วนะครับก็มาตั้งปุ่ม replay ตรงนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวอัดให้ดูก็แค่กด replay จบเลย อ่ะแค่นี้นะครับ ถ้าอยากกดโหวตด้วยก็มากดโหวตแบบนี้เนาะ มากดหยุดอัด ปุ๊บ แค่นี้เราก็เสร็จแล้วนะครับ ถ้าอยากให้มันกดเร็วๆเราก็กด อ่า ตัวนี้เนี่ยเราสามารถเลือกความเร็วของเจ้า ตัว เอ่อ ความเร็วที่เราจะเซตได้นะครับ เห็นเปล่า Set Custom Speed ตัวนี้นะครับ แล้วก็ คูณสัก ยี่สิบ ไปก็ได้นะครับ อ่ะ แต่ว่าถ้า เอ่อ เราปรับเยอะเกินมันก็อาจจะ lag ก็ได้เนาะ เพราะฉะนั้นก็ส่วนตัวแนะนำอยู่ที่คูณ ห้า เนาะ เร็วสุดแค่นั้นก็พอแล้วนะครับ ไม่จำเป็นต้องรอขนาดนั้นเนาะ เนี่ยมันก็จะกด next replay next replay วนอยู่อย่างนี้นะครับ อ่ะ ส่วนใครที่รอไม่ได้ปรับคูณร้อยไปเลยนะครับ ไม่ต้องพิมพ์เองนะ เออ ปรับคูณร้อยไปเลยเนาะ เห็นเปล่า เนี่ยแบบนี้ แค่นี้เลยนะครับ เสร็จแล้วในการฟาร์มเพชร ฟาร์มของ Evo อ่ะ ในทุกโหมดเนี่ยจะฟาร์มมันจะตั้งแบบนี้เลยนะครับ อ่ะ ส่วนตัวแนะนำให้กดโหวตไปด้วย เพราะว่า อ่ะ เราจะสามารถเอาไปใช้ในส่วนของ เอ่อ โหมดอื่นได้ด้วยนะครับ พวก Challenge กับบอส บอสอีเวนต์อะไรพวกนี้เนาะ โอเค ประมาณนี้กันนะครับ ในส่วนของการฟาร์มเพชร ฟาร์มของอะไรต่างๆนานานะครับ ส่วนเรื่องตัวละครเดี๋ยวจะมาแนะนำอีกทีว่าตัวไหนเก่งบ้าง ตัวไหนควรหา ตัวไหนควร Evo นั่นเอง แต่จากที่ดูเนี่ยตัว Evo เก่งทุกตัวเลยนะครับ อย่างโอคารุนก็ Boiling Duck เนาะ ก็ถือว่าดีนะครับ โอเค สำหรับวันนี้นะขอชมนะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดตามก็ดีนะครับ ถ้ามีข้อมูลตรงไหนเพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์ได้นะครับ แล้วก็ตัวละครถามว่าไม่ต้อง Evo ได้ไหมได้นะครับ เราแค่หาตัวที่มันเก่งๆก็พอเนาะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับ